ดูดวงคนปีเถาะเดือนมิถุนายน 2568 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคุณคนปีเถาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาของคนปีเถาะในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีเถาะนั้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการก่อนเลยนะครับ ในช่วงนี้ดูเหมือนเรื่องส่วนตัวของคุณก็ค่อนข้างจะยุ่งสักหน่อย เรื่องการงานเองก็มีงานเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับ คุณต้องบริหารจัดการทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องการงาน แบ่งเวลาให้เหมาะสมครับ แล้วมันจะลงตัวมากยิ่งขึ้น สำหรับในเดือนนี้เกี่ยวกับการงานนั้น คนปีเถาะคุณมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเกี่ยวกับการงานนะครับ คุณต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆ เรียนรู้ไปพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองไปนะครับ แล้วสิ่งดีๆ มันก็จะเข้ามาเกี่ยวกับการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่รอดูอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเองต้องสร้างเครือข่าย ต้องพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองให้มากสักหน่อย แล้วมันจะดีกับตัวคุณ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้ดูเหมือนธุรกิจเองก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่คนปีเถาะก็ต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถในเชิงธุรกิจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในเดือนนี้คุณต้องพยายามสร้างเครือข่าย ใหม่ๆนะครับ สร้าง connection ใหม่ๆ พยายามที่จะผูกมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างเอาไว้นะครับ แต่ขณะเดียวกันนั้นคุณก็ต้องใช้ความรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการทำธุรกิจนั้นคนปีเถาะถ้ามีการเดินทางด้วยจะยิ่งส่งเสริมธุรกิจให้ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีของคนปีเถาะนั้นมีอยู่หลายตัวทีเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่าง เช่น ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ คนที่เป็น organize ก็ทำได้ดีนะครับ รวมทั้งคนที่ขายของสวยๆงามๆ แต่จะอย่างไรเสียนะครับ อย่าลืม คุณต้องทำออนไลน์ด้วยนะครับ ถึงจะดีมากสำหรับคนปีเถาะนะครับ สำหรับธุรกิจที่ทำในเดือนนี้นั้น คุณต้องปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไปนะครับ เพราะจะมีคู่แข่งเข้ามา ถ้าคุณไม่ปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไป เดี๋ยวจะต้องเหนื่อยนะครับ เพราะว่าพอมีคู่แข่งแล้วคู่แข่งของคุณเองก็ปล่อยโปรไม่น้อยทีเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมาก ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของคุณนะครับเพราะมีการพัฒนาทั้งทักษะความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น คนปีเถาะถ้ารู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครูอาจารย์นะครับและผูกมิตรไมตรีจิตคิดดีพูดดีแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาครับผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนทำให้โอกาสทอง ของการศึกษานั้นมันไม่ไกลเกินเอื้อมคนที่ต้องการทุนการศึกษามีโอกาสได้ทุนการศึกษาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปสำหรับคนปีเถาะที่ตกงานที่อยากได้งานประจำทำนะครับ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสดีๆอยู่นะครับเกี่ยวกับการหางานแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ พึ่งพา connection พึ่งพาเครือข่ายนะครับ การที่คุณจะเดินดุ่มๆออกไปสมัครงานโดยที่ไม่มีความพร้อมนั้นเห็นจะยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผม แล้วต้องอาศัยภาคีเครือข่ายของตัวคุณเองนะครับในการสมัครงานในการหางานโอกาสดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานนั้นมันรอคุณอยู่นะครับถ้าคุณมีความมุมานะพยายามมีความตั้งใจแล้วพยายามที่จะสมัครงานหลายๆที่หลายๆตำแหน่งเอาไว้ก่อนโอกาสที่จะได้งานนั้นสูงมากครับถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็คุ้มนะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง สำหรับการเงินของคนปีเถาะนั้นนะครับ ถ้าถามว่าเรื่องรายรับเป็นอย่างไรนะครับสำหรับรายรับยังคงเป็นปกติอยู่นะครับแต่สำหรับรายจ่ายนั้นเข้ามาค่อนข้างมากสักหน่อยหนึ่งคนปีเถาะนะครับคุณต้องบริหารจัดการการเงินดีๆครับ อย่าสุรุ่ยสุร่ายเกินไปนัก การที่จะลงทุนอะไรก็ตามแต่เถอะนะครับต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อน การใช้จ่ายนะครับถ้าคุณสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปนักเดี๋ยวการเงินจะติดขัดการเงินอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ถ้าคุณบริหารจัดการดีๆรู้จักรัดเข็มขัดรู้จักวางแผนในการใช้จ่ายคนปีเถาะจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะครับแล้วผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยนะครับ สำหรับคนปีเถาะที่โสดอยู่คุณมีโอกาสได้พบได้เจอกับคนที่น่าสนใจทีเดียวนะครับทำให้คุณเนี่ยดูเหมือนชีวิตมี ความสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่ากระปี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันคุณมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ด้วยนะครับแต่อย่ารีบร้อนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ารีบร้อนเกินไปบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอเข้ากับคนที่ไม่จริงใจได้อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับว่า พอบอกว่าจะเจอ คุณรีบร้อนเกินไป แล้วไปเจอเข้ากับคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่ ก็ต้องเหนื่อยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่รีบร้อนเริ่มจากคบเป็นเพื่อนลองศึกษาดูปนิสัยใจคอกันก่อนว่าไปกันได้หรือไม่ และที่สำคัญนะครับ ดูด้วยว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาโสดอยู่จริง แล้วอุปนิสัยใจคอไปกันได้จริง ๆ คุณค่อยยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักในอนาคตตรงนั้นจะดีที่สุดนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ ในเดือนนี้หลายคู่ทีเดียวนะครับ ที่ความรักสดใสมาก มีเวลาให้กันมากยิ่งขึ้น ได้ดูแลส่งเสริมสนับสนุนกัน บางคู่มีการตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน บางคู่มีการแต่งงานในเดือนนี้ด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับ ถือว่าคุณชีวิตรักนั้นประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวครับ สำหรับคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่นะครับ ในเดือนนี้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้นนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น ดูแลคอยเอาใจสนอกสนใจกันมากขึ้นนะครับ เรียกว่าสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี หลายคู่มีข่าวดีเข้ามา มีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลาน และสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัว และทำให้คุณมีความสุขมากทีเดียวนะครับ ถือว่าความรักดีมากในเดือนนี้ครับ สำหรับสุขภาพของคนปีเถาะนั้นในเดือนนี้สุขภาพค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่คุณก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ออกกำลังกายสักหน่อยหนึ่งหาอาหารที่ดีที่มีประโยชน์มารับประทานนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยเรื่องสุขภาพนะครับ เพราะอาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในช่วงนี้นั้นคุณต้องดูแลสุขภาพ แล้วการใช้จ่ายเงินต้องระมัดระวังสักหน่อยนะครับ พยายามที่จะสร้างมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขได้มากยิ่งขึ้น สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณคอยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้ว คุณค่อยส่งชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆ ส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมาย ผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามา และจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้ว ผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้ว จะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ